สวัสดีครับเพื่อนๆ ตื่นเช้ามาวันที่ 2 นะครับ มาทริปฮ่องกงปี 2024 นะฮะ กินอาหารเช้าที่โรงแรมก่อนพอดีว่าจองรอบไหว้เจ้าแม่กวนอิมไว้นะฮะตอน 11 โมง เดี๋ยววันนี้เรากะว่าจะนั่งรถไฟฟ้าไปดูนะฮะ ก็เลยต้องตื่นเช้านิดนึงนะฮะ แล้วก็กินอาหารเช้าที่โรงแรมเลยบรรยากาศประมาณนี้ครับ กลางๆ ห้องพักไม่ได้กว้างมากครับ สไตล์ฮ่องกงเดี๋ยวคราวนี้นะฮะ เรามาพักกันที่รามาดาแกรนด์ฮ่องกงนั่นเอง อันนี้เป็นรถไฟนะฮะที่เราจะนั่งไปลงสถานีไทโปนะฮะ แล้วก็ต่อรถบัสสาย 20T ครับ จะไปถึงหน้าวัดกันเลยทีเดียวครับ ถ้าสายอื่นจะจอดที่เนินเขาแล้วก็เดินขึ้นไปต้องใช้แรงเยอะพอสมควร เรามาเช็คบัตร Octopus ก่อนนะฮะ เพียงแค่แตะบัตรลงไปบนหน้าจอนะฮะก็จะมีขึ้น4รายการล่าสุดให้เลยนะฮะว่าใช้อะไรไปบ้างราคาเท่าไหร่และเงินเหลือเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปวัดชิชานกันนะฮะโดยนั่งบัสสาย 20T Thailand นะครับผมมาถึงเสร็จแล้วก็เราจองเอาไว้นะฮะล่วงหน้า 30 วันแล้วนะครับ ก็จะส่งอีเมลเข้ามา confirm ให้เราเราปริ้นบัตรจองมาด้วยนะครับเพื่อความชัวร์มาถึงเจ้าหน้าที่จะให้ยืนยันตัวตนโดยใช้พาสปอร์ตหรือบัตรประชาชนก็ได้ครับนี่ครับบัส 20T จะมาจอดตรงนี้ด้วยนะ ตอนขากลับ สำหรับคนที่ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จแล้วนะครับแล้วจะกลับไปที่สถานีรถไฟไทโปนะก็มาเช็คเวลาแล้วก็มารอรถได้เลยนะฮะเขาจะรับส่งไปถึงหน้าสถานีเลยทีเดียวครับแต่ถ้าใครอยากสะดวกสบายนะฮะจัดทริปส่วนตัว 4-8 คนติดต่อผมมาได้นะครับเดี๋ยวผมจัดรถตู้ Alphard นะครับตระเวนไหว้พระปังปังอลังอลังได้คอนเทนต์ไปอีกนะฮะสวยหรูอยู่ดีราคาจับต้องได้นะฮะภายในบริเวณวัดนะครับจะค่อนข้างเงียบสงบนะฮะและจะมีเจ้าหน้าที่คอยถือป้ายงดใช้เสียงตามจุดต่างๆอยู่ด้วยนะครับเวลาถ่ายรูปก็จะถ่ายได้บริเวณภายนอกนะครับถ้าเป็นองค์พระใหญ่ภายในอาคารเนี่ยจะมีป้ายงดถ่ายรูปอยู่แล้วก็ใครที่มีเด็กๆมาด้วยนะฮะอาจจะต้องดูแลเป็นพิเศษนิดนึงเพราะว่าเด็กๆอาจจะส่งเสียงร้องหรือว่าโวยวายออกมาได้นะฮะเขาก็จะจำกัดจำนวนคนนะครับผู้ที่เข้ามาไหว้ในแต่ละรอบแต่ละวันเพื่อที่จะให้คนไม่แน่นเกินไปนั่นเองแล้วก็เสียงไม่ดังจนเกินไปครับเพื่อนๆต้องจองก่อนนะและมาให้ตรงรอบที่จองไว้ด้วยครับสำหรับใครที่อยากมานะครับก็ booking มากับผมก็ได้นะเดี๋ยวเราจะเปิดรอบจองพิเศษให้สำหรับใครที่อยากจะมาไหว้พระสวยๆแบบนี้นะฮะทักทายกันเข้ามาได้เลยครับในคอมเมนต์หรือว่า direct message ใน Instagram นะครับผมพาคุณแม่มาช่วงเดือนมกราปี 2024 อากาศเย็นๆสบายๆครับ 15-25 องศาสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากสนับสนุนรายการก็โอนเข้ามาทางบัญชีได้เลยนะครับมีอยู่ในคอมเมนต์ด้านล่างหรือว่าใครมีกิจกรรมนะครับมีสินค้าบริการผลิตภัณฑ์ใดๆอยากจะมาร่วม จอยกันนะฮะก็มา support กันได้เลยนะครับผมใน direct message Instagram kan_kub ครับ พอเราเจอน้ำพุกลมๆนี้นะครับเราก็เดินอ้อมมาด้านหลังนะครับ นี่ตรงทางนี้เลย เขาจะมีบ่อน้ำผุดไว้ให้นะฮะนี่ครับแบบนี้ แท่นน้ำผุด แล้วก็จะมีระฆังเล็กๆห้อยไว้อยู่ จะมีกระบวยครับ ตักน้ำใส่ชามไม้เพื่อที่จะเดินถือเอาน้ำเนี่ยไปภาวนานะครับ ตั้งจิตตั้งใจไปถวายให้กับเจ้าแม่กวนอิมองค์สีขาวองค์ใหญ่ด้านในนี้นะครับ นี่เดินมาตามทางแบบนี้เลย ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆตั้งใจนะ แล้วก็ก้าวช้าๆครับ เพื่อนๆที่ดูอยู่หน้าจอนะครับ มาอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันเลยครับ แล้วก็ตักอย่างนี้นะ ตักแบบพี่ๆเขาตักแล้วก็ชามไม้อยู่ตรงนี้ครับ ก็ใช้สมาธินิดหนึ่งครับ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบสวยๆเก๋ๆนะ ก็ติดต่อกันมาได้ครับ เราจัดเป็น private trip ให้ได้นะครับผมสำหรับ 4-8 คนนี่เดินไปตามทางนี้นี่แบบนี้เลยจ้ะ พอเดินมาถึงตรงกลางนี่นะฮะ แล้วก็ถ่ายเก็บบรรยากาศไปนิดนึง แบบนี้นักท่องเที่ยวมีทุกชาติเลยนะครับ มากันหลากหลายมากนะฝรั่งฝรั่งก็มีนะครับ ที่นี่ก็จะจำกัดนะจำนวนคนจำนวนนักท่องเที่ยวเข้าในแต่ละรอบนะครับ ใครที่บุ๊กไม่เป็นหรืออะไรนะฮะก็เข้ามาสอบถามได้นะครับ พอมาถึงนะฮะจะมีโอ่งใบใหญ่รองรับไว้นะฮะรับน้ำเพื่อเพื่อนๆเดินถือน้ำมาเสร็จก็จะมาถวายเจ้าแม่ตรงนี้ครับ เทลงไปในโอ่งเลยอุ้ยอิ่มบุญนะคะชื่นใจใจฟูมากๆ เสร็จแล้วเราก็เดินเวียนครับ เวียนสวดมนต์รอบเจ้าแม่กวนอิม3รอบครับ เดินมาขอพรข้างหน้าอีกครั้งหนึ่งบรรยากาศดีเงียบสงบมากครับ อยากให้เพื่อนๆมาช่วงนี้กันนะ เย็นๆฉ่ำๆสบายๆเลย อากาศดีมากครับ ช่วงมกราปี 2024 อัปเดตล่าสุดเลยนะฮะ ใครอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะฮะ เข้าไปใน IG ได้นะครับ kan_kub นะฮะ ก็จะมีอัปโหลดไว้บางส่วนนะครับ สำหรับทริปนี้เรามากัน 4 วัน 3 คืนบิน Cathay Pacific Full Service นะครับ ในราคาเบาๆ ทั้งหมด 4 วันก็ประมาณ 40,000 กว่าบาท 2 คนนะ เดินลงมาถึงข้างล่างนะฮะ อย่าเพิ่งรีบกลับนะจะตามป้ายนี้เข้ามา จะมีพิพิธภัณฑ์ข้างในห้องแอร์ เย็นฉ่ำชื่นใจนะครับเป็นโบราณวัตถุ ในนี้ถ่ายวิดีโอได้นะครับ แต่ว่าห้ามใช้แฟลชรูปปั้นรูปสลักพระพุทธเจ้าในสมัยต่างๆนะฮะของแต่ละประเทศมีมากมายเลยนะครับเป็นของโบราณทั้งหมดเลย เป็นหินสลักนะครับ หรือว่าเป็นไม้สลักมีทั้งมาจากอินเดียนะครับ สมัยเมื่อพันปีที่แล้วสุดยอดมากเลยนะฮะองค์สลักเท่าคนเลยก็มีนะแบบเป็นหินองค์ใหญ่เลยอย่างเงี้ยครับของไทยก็มีร่วมเข้ามาด้วยนะของไทยของพม่าเขารวบรวมมาไว้ที่นี่ด้วย ญี่ปุ่นอันนี้ของไทยเห็นไหมครับสวยงามอันนี้ของพม่าครับรอยพระพุทธบาท สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบสนใจนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ support กันนิดนึงจะถ้าใครใจดีใจเปย์ใจป๋าใจป้ำนะฮะสนับสนุนช่องให้ผมด้วยนะฮะจะได้ใจฟูๆกันที่บัญชีธนาคารนะฮะแปะไว้ที่แคปชั่นด้านล่างเลยกราบขอบพระคุณงามๆมากครับ ไหว้เจ้าแม่กวนอิมเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราจะมาแวะทานข้าวกันที่สถานีไทโปนะครับ เป็นบะหมี่เป็ดย่างหมูแดงฮะ สไตล์ฮ่องกงเลยนะครับ คนต่อแถวเยอะมากร้านนี้รอไม่นานนะฮะ เราก็จะได้เมนูมาซึ่งเป็นภาษาจีนอย่างเดียวนะ มีพี่ผู้หญิงคนหนึงเป็นคนรับออเดอร์พูดอังกฤษได้นิดหน่อยนะฮะ ก็เลยสั่งมาตามแบบนี้เลยนะฮะ มีซุปต้มถั่วมาให้ด้วย ไม่มีใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดเงินเพิ่มด้วย โอ้โห ดีมากๆเลย มื้อนี้รวมอยู่ที่ 172 เหรียญเท่านั้นเองนะฮะ อิ่มแน่นตึบทั้ง 2 คนเลยทีเดียว เราไปต่อกันที่วัดแชกุงหมิวกันนะครับ วัดนี้คนไทยมาเยอะมากๆๆๆๆๆที่สุดเลย ขณะที่ว่าพนักงานขายของนะครับที่ขายธูปหน้าวัดนะ พูดราคาโต้ตอบภาษาไทยได้กันเลยทีเดียวครับ พอเราไปซื้อธูปเสร็จแล้วก็เอามาให้พนักงานนะครับ จุดแยกตรงนี้นะ เวลาที่ทัวร์ลงก็คือควันแบบเยอะสุดๆเลยทีเดียว เขาจะเขียนสัญลักษณ์ไว้ให้นะ แล้วเราก็จะไปรับที่โต๊ะข้างๆ พอเรารับธูปที่จุดเสร็จแล้วก็ทำพิธีไหว้ ให้หันหน้าออกก่อนนะครับ หันออกไหว้ฟ้าดินก่อน เสร็จแล้วค่อยหันกลับมาไหว้ฝั่งข้างในนะตะกี้ฝั่งองค์พระขอพรนะ ปักธูปตามกระถางต่างๆ ธูปใหญ่ปักข้างนอกครับ ถือธูปเล็กเข้าไป 3 ดอกนะฮะไหว้ด้านในแล้วก็ปักในกระถางด้านในแชกุงได้นะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะมีเทพเจ้าโชคลาภแล้วก็เจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับ เพื่อนๆที่ไปถึงก็สามารถซื้อน้ำมันตะเกียงนะครับ แล้วก็เอาไปเทที่ตะเกียงข้างๆได้บริเวณฐานองค์พระได้เลยซ้ายขวา เติมพอประมาณนะครับ ไม่ต้องเติมหมด เดี๋ยวน้ำมันมันจะล้นนะ เดี๋ยวเอาฝาปิดขวดที่เหลือไว้นะครับ แล้วก็ไปตั้งวางไว้ที่โต๊ะข้างหน้าได้เช่นเดียวกัน เสร็จแล้วเราก็จะมาต่อแถวหมุนกังหันนะครับ หยอดตู้แล้วก็ตีกลองถ่ายรูปนิดนึงนะฮะ แล้วก็จะออกมาซื้อกังหันกัน นี่คนต่อแถวเนี่ยคิดว่าเป็นคนไทยล้วนๆเลยทีเดียว <laughs> ที่เข้ามาที่วัดนี้นะฮะ แต่ก็เป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ครับ วัดชื่อดังนะครับ ก็ใครผ่านมาฮ่องกงพลาดไม่ได้เลยนะ พลาดไม่ได้เลย เป็นไฮไลท์อันดับหนึ่งที่ต้องมาขอพรนะครับ นี่ครับ ต่อแถวเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็หมุนกังหันแบบนี้นะ หมุนปิ้วปิ้วเสร็จแล้วก็ทำบุญใส่กล่องครับ ตีกลองนิดหน่อย แล้วก็หันมาถ่ายรูปกัน เดี๋ยวเราออกไปซื้อกังหันข้างนอกกันนะครับ อันนี้เป็นธูปอันใหญ่นะฮะบิ๊กบึ้มเลยที่แล้วแต่ความศรัทธานะฮะ แรงศรัทธาของแต่ละคนก็จับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะฮะ เรามาดูกังหันข้างนอกนะครับ ซื้อกลับไปบ้านเป็นที่ระลึกหรือเอาไปฝากกันได้นะครับ อันเล็ก 50 อันกลาง 65 เหรียญฮ่องกงนะครับ มีหลายราคาเลยนะ แล้วก็อันใหญ่เนี่ยมีแบบหลากหลาย แล้วก็ดูความสามารถในการหิ้วกลับไปด้วยนะฮะ การถือขึ้นเครื่องด้วยนะ มีธูปแบบใหญ่เลยนะ แบบนี้ฮะ เจ้สองคนนี้ข้างในเนี่ยที่ถือธูปใหญ่ๆ นี่เราซื้อเสร็จแล้วก็มาถ่ายรูปเล่นกันนิดนึงนะฮะ วิ่ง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 แบบนี้นะครับ เพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เผื่อมีโอกาสพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยกันนะครับผม มาต่อกันที่วัดถัดไปครับหวังต้าเซียน นั่งรถไฟฟ้ามานะครับ สถานีหว่องไทซินนะฮะขึ้นมาก็คือเจอหน้าวัดเลยทีเดียวครับ ซุ้มประตูทางขึ้นจะมีรูปปั้นมังกร 2 ตัวครับ เดินตามป้ายบันไดขึ้นมาเรื่อยๆ จะเป็นระเบียง 12 นักษัตริย์นะตามบันไดนี้ขึ้นมาเลยนะฮะใครเกิดปีไหนก็ขอพรถ่ายรูปกับ
ก็จะลงเทพเมื่อกี้นะขึ้นมา
รูปปั้นนั้นๆนะครับตรงนี้
มีบันไดเลื่อนนะฮะ
มีบันไดเลื่อนด้วยนะครับ เป็นช่วงข้างบน นี่ ตรงนี้เป็นระเบียง 12 นักษัตริย์เห็นไหมฮะ โอ้โห มาถึงก็คือมูเตลูเลยนะที่นี่เป็นวัดใหญ่ที่คนนิยมมาอีกด้วยนะฮะ แล้วก็มีเครื่องรางของขลังมากมายเลย ใครเกิดปีไหนก็เข้าไปขอพรได้นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปร่วมกันนะ ข้างในจะเป็นที่จุดธูปนะครับ ซื้อธูปจุดธูปแล้วเดินต่อเข้ามานะครับ ด้านบนนี้จะเป็นศาลทีกงนะครับ อันแรก เขาจะมีลานกว้างๆไว้นะครับ ให้ขอพรแล้วก็จะมีสเปรย์นะครับพ่นไอน้ำนะครับ อยู่ข้างบนจับควันเอาไว้นะครับ ถัดเข้ามานะครับ ข้างในศาลก็จะมี ศาลอื่นๆอีกมากมายเลยนะ แล้วเราก็เดินอ้อมไปข้างในนู้นนะครับ ไปอีก station หนึ่งนี่ ข้างในนี้จะเป็นศาลสีทองจะมีค่าเข้านะครับ
คนก็มาไหว้
ต้องซื้อตั๋วเพิ่มเขาจะมีอารมณ์แบบว่าคนแต่งตัวเป็นนักบวชลัทธิเต๋าอะไรอย่างเงี้ยมาทำพิธีให้
แม่กวนอิม
แต่ถ้าใครไม่สะดวกก็เดินถัดเข้ามานะครับ จะเจอศาลเจ้าแม่กวนอิมพันมือครับ ขอพรเสร็จแล้วก็เข้ามาอีกอันนึงนะฮะตรงนี้จะเป็นศาลาบริจาคเงินเข้าวัด
บริจาค
ถ้าเพื่อนๆเจอกำแพงทองๆอันนี้นะ เดินต่อเข้ามาข้างในนี่ครับ หันมาด้านหลังนี่ ข้างในสุดทางกำแพงนู้นนะครับ จะมีศาลาแดงๆอันนั้นน่ะ ข้างในมีภาพวาดเทพเจ้าอยู่
ครับ
คนไปขอพรกันเยอะด้วยนะฮะ อย่าเดินเลย อย่าเดินข้ามไปนะฮะ ไหนๆมาถึงก็ขอพรให้ครบทุกสถานที่เลยทีเดียวครับ จากแนวกำแพงสีทองนะฮะ เพื่อนๆก็ เดินต่อมานะครับ ที่ซุ้มประตูกลมๆอันนี้นะครับ ข้างในจะมีเป็นสวนกับศาลาที่พักเนี่ย
ก็คือเข้าจากทางประตู
ซุ้มประตูอันเนี้ยนะมันจะแบบว่าเป็นประตูเล็กๆ
เมื่อกี้นะ ประตูนะฮะ
แต่ข้างในเนี่ยเดินเข้ามาแล้วจะเป็นกว้างขวางมากนะ จะมีบ่อปลาคราฟ มีสะพานเดินข้ามไปข้างใน จะเจอแบบว่าเป็น ธารน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะมีเจ้าแม่กวนอิมบนดอกบัวนะครับ สวยงามมาก ใครมาช่วงเช้าหรือว่าช่วงบ่ายเนี่ยก็จะได้เดินเล่นข้างในได้นะครับบรรยากาศแบบ
ก็ จะเจอ
เหมือนในหนังจีนเลยนะ แบบว่าเป็นสวนกว้างๆอะไรเงี้ยครับ
ศาลา
ถ่ายรูปสวย อันนี้เจ้าแม่กวนอิมด้านใน
มีน้ำตก
นะครับเป็นน้ำตกกับเจ้าแม่เป็นธารน้ำไหลลงไปด้านล่างนะครับ
แล้วก็จะมีน้ำตก
มีปลาคาร์ฟว่ายไปว่ายมาดูโอ้โหบรรยากาศดีสุดๆ
ข้างๆนี้ก็จะเป็นลำธารนะ
ถัดออกมาด้านนอกนะครับ ก็จะเจอเทพเจ้าพระจันทร์นะ เทพเจ้าด้ายแดงนะ ที่คนจะมาขอพร แล้วก็จะมาผูกเชือกด้ายแดงไว้นะฮะ ที่ไปขอความรักกันนั่นเองนะ แล้วก็ทำมือตามป้ายนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้ไหว้พระกันเต็มอิ่มแล้วเพื่อนๆคนไหนมีสินค้าสถานที่บริการไหนอยาก tie-in หรือเข้าร่วมกิจกรรมติดต่อกันเข้ามาได้นะครับที่ 0959245666 สัญญาว่าจะเป็นเด็กดีนะครับ ติดต่อคลิปหน้านะครับดิสนีย์ฉ่ำๆ1วันเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย